สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะว่าใครกันที่แอบส่องแอบดูคุณหนักมากๆนะคะ แล้วเขาส่องคุณทำไมส่องเพราะอะไรเราลองมาดูกันนะคะ ฝากกดหัวใจกดติดตามกดคอมเมนต์กดแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ เป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะคะ ใบแรกไพ่หกถ้วยนะคะ แปดถ้วยค่ะ น่าจะเป็นคนเก่าๆเนาะ คนที่คุณหันหลังให้กันตอนเนี้ย นะคะ ไพ่เดท ไพ่คิงถือถ้วย Tower สองดาบนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Knight ถือดาบ คนคนนี้ส่องคุณตลอด นะคะ คอยส่องคุณแล้วก็ยังคงมีความรักมีความคิดถึงคุณ เป็นคนรักคนเก่าๆของคุณนั่นเอง คนที่คุณตัดจบกับเขาไปแล้ว หรือมีปัญหากัน หรือพังกันไป ทะเลาะกันไป หายกันไป งอนกันไป นะคะ หรืออยู่ในจุดของการที่บล็อกกันอยู่ก็ได้นะ คนคนนี้พยายามหาทางส่องคุณทุกวิถีทางนะคะ แล้วก็บางคนน่ะ ถ้าคุณบล็อกเขานะคะ ถ้าเขาส่องคุณไม่ได้เนี่ย เขาก็ค่อนข้างที่จะมีความเครียด นะคะ คนคนนี้ยังคงมีความรักมีความคิดถึงคุณอยู่ถามว่าเขาส่องคุณเพราะอะไร เพราะเขายังคงรักและคิดถึงค่ะ หกถ้วยคิงถือถ้วย นะคะ คือคนคนนี้ยังลืมคุณไม่ได้ ยังคงเก็บภาพความทรงจำดีๆไว้อยู่เลยนะ ยังคงแอบดูรูปถ่ายคุณนะ ยังคงแอบแบบมองข้าวของหรือว่าเวลาที่ไปเจอสถานที่เดิมๆสถานที่เก่าๆที่คุณกับเขาเคย ไปด้วยกันหรือทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน คนคนนี้ก็จะหวนคิดถึงคุณ มากๆนะคะ พลังงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Tower เป็น Death นะคะ เป็นแปดถ้วยคือคนที่เขาคุณกับเขาเคยรักกันแล้วมีการจบมีการเลิกมีการพังกันไปทะเลาะกันหายกันไปจากชีวิตในช่วงเวลานี้ นะคะ คือคนคนนี้นั่นเองนะ